ห้าดูเสร็จ สวัสดีครับแป้ครับ มาอัปเดตข่าวอนิเมะนะครับ <laughs> สายบู๊สายแอคชั่นจาก Jump Plus กับเรื่อง Chainsaw Man นะ เรื่องนี้เป็นมังงะนะครับ เป็นอนิเมะที่ดัดแปลง adaptation มาจากมังงะ ซึ่งมังงะเรื่องนี้เนี่ยผมเคยได้อ่านนะครับ แต่ว่าไม่ได้อ่านต่อเนื่องนะไม่ได้ติดตามเขานะครับ คืออ่านแค่ช่วงต้นๆ ก็รู้สึกว่าเฮ้ยน่าสนใจดี แต่พออ่านไปสักพักเนี่ยลายเส้นนะครับ ผมไม่ค่อยโดนเท่าไหร่กับเซนเซท่านนี้ก็เลยแบบ drop ไปนะครับdrop ไว้ แล้วก็ก่อนหน้านี้ผมเคยได้อ่านเรื่อง Fire Punch ของเซนเซท่านนี้เนี่ยเหมือนกัน อันนั้นอ่านจบเลย เป็นแบบสั้นๆนะครับ ก็ไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ เนื้อเรื่องเนี่ยค่อนข้างทำความเข้าใจยากนะครับแล้วก็ลายเส้นเนี่ยไม่ค่อยโดน แต่ว่า Chainsaw Man เนี่ยน่าสนใจกว่านะครับ เพราะว่ามันมีการบู๊ มีการฉากแอคชั่นอะไรอย่างไรเนี่ยค่อนข้างเยอะ และที่ตื่นเต้นนะครับที่ต้องเอามาทำคลิปของช่องเราเนี่ย เพราะว่าสตูดิโอที่ผลิตอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยดังมากนะครับ สตูดิโอ MAPPA โอ้โห แม่งแบบเฟี้ยวสุดๆ กันไปเลยกับการผลิตอนิเมะของสตูดิโอนี้ ก็เลยแบบว่าเว้ย ถ้าเป็นเมะเนี่ยน่าดูนะครับอ่ะ และตอนนี้เนี่ยเขาปล่อยมาทั้งหมดเนี่ย3 trailer แล้วนะครับคลิปนี้ที่จะดูเนี่ยเป็น Official Third Trailer ซึ่ง trailer นี้ผมดูไปแล้วนะครับ รอบหนึ่งอ่ะโอเค 1 2 3 go คือทำดีมากนะครับ ลายเส้นของอนิเมะเนี่ยแม่งสวยงามสุด
13年前、
ๆ ดู clean ตา ดูสบายตากว่าเวอร์ชั่นของมังงะเนี่ยเยอะเลย
銃を使って大きな悲劇が起こった。銃の悪魔が現れた。
มี Gun Devil ปรากฏตัวขึ้นมา ปัจจุบันนะครับ ตีพิมพ์ในชูเอชะโชเนนจัมพลัส
見させてほしいよな。
มีให้อ่านฟรีนะเป็นแอปถูกลิขสิทธิ์นะครับของฝรั่งเขาของญี่ปุ่นแต่เป็นภาษาอังกฤษ
君の選択肢は2つ。悪魔として私に殺されるか、人として私に変われるか。
軽い気持ちで仕事するやつは死ぬぜ。
เป็นหน่วยองค์กรนะที่ต่อสู้กับเหล่า
生きてるやつはみんな根っこに信念がある。
devil
おうおう、ひげ
อันนี้ตัวเอกผู้หญิงนะครับ
わしの名はパワー。人間は嫌いじゃ。そして悪魔も嫌いじゃ。
ตัวนี้ก็น่ารักดี Power ลายเส้นนี่แบบสวยงามเลย
ただせめて普通の生活がしたいだけなのに。
มีความแบบ original จากมังงะแต่ดูแบบสบายตากว่าเวอร์ชั่นมังงะเนี่ยเยอะ
なことも叶えられねえかよ。
แล้วก็ค่อนข้างโหดนะ เรื่องนี้ค่อนข้างแบบเลือดสาดประมาณหนึ่งเลยพระเอกนะครับชื่อว่าเดนจิ
デンジ君は人間だけど悪魔になることができるんだ。
เป็นแบบได้รับพลังนะของโอ้โห chainsaw เลื่อยไฟฟ้าเนี่ยเข้าไป แม่งกลายเป็นมนุษย์เลื่อยไฟฟ้า
君はとてもデビルハンターに誰よりも特別だから。
โคตรเฟี้ยว โอ้โห ฉากแอคชั่นนี่อย่างที่บอกนะพอเป็น MAPPA ทำนี่แบบไม่ต้องสืบหายห่วง
悪魔が寝返った場合は俺たちは殺す。お前以外全員本気なんだよ。
โคตรจี๊ด โคตรเดือด
邪魔すんなら。
เลือดสาด <laughs> Chainsaw Man พอเป็นเมะแม่งโคตรน่าดู เดือน 10 นะครับ ตุลาคมนี้ โอ้โห ต้องบอกว่าดุเด็ดเผ็ดมันนะ เรื่องนี้เนี่ยผมคิดว่าผมน่าจะดูนะครับ อย่างแน่นอน ไว้เดี๋ยวไว้มีโอกาสเดี๋ยวมาเมาส์ ชวนคุยกันเกี่ยวกับอนิเมะเรื่องนี้เนาะส่วนแฟนช่องเรานะครับสำหรับใครที่อ่านมังงะล่วงหน้าไปแล้วเนี่ยก็อย่าเพิ่ง spoil กันเนอะ จะได้ดูนะครับเผื่อมีใครบางคนหรืออย่างผมเนี่ยผมก็ไม่ได้อ่านมังงะจนจบเนาะก็ไว้รอดูอนิเมะเนี่ยเหมือนกันนะครับอย่าเพิ่ง spoil กันเผื่อมีบางท่านเนี่ยเขาอาจจะรอดูอนิเมะเนี่ยอย่างเดียวก็ได้โอเคท้ายคลิปนะครับโปรโมทช่องเราบ้างตอนนี้ในช่องเราเปิดรับสมัครสมาชิกกันแล้วนะครับ Membership ใครที่สนใจช่วยเหลือช่องอยาก support ช่องอยากส่งกำลังให้ช่องอยากเป็นกำลังให้ช่องอยากให้ช่องเราเนี่ยดำเนินเดินหน้าต่อไปได้เนี่ยสมัครสมาชิกได้เลยลิงก์ในการสมัครผมวางไว้ใน description ของรายละเอียดของคลิปนี้และก็ในคอมเมนต์ปักหมุดของทุกคลิปอยู่แล้วนะครับ และเพื่อเป็นการขอบคุณสำหรับสมาชิกที่สมัครเข้ามาแล้วผมจะมีการผลิตคลิป Exclusive คลิป Members Only เฉพาะสมาชิกเท่านั้นซึ่งตอนนี้เนี่ยเริ่มผลิตมาเยอะประมาณนึงแล้วและในอนาคตเนี่ยจะผลิตเพิ่มเติมเรื่อยๆอย่างแน่นอนและที่พลาดไม่ได้นะครับต้องขอขอบคุณทุกๆคนที่กดติดตามไว้ช่องเราเนี่ยเรียบร้อยแล้วขอบคุณมากมากมากและก็ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับที่แวะเวียนมาคุยกันขอบคุณมากมากมากและก็รบกวนฝากไปกด follow page Facebook เป้บัม ลิงก์อยู่ใน description ของทุกคลิปหรือใครที่เพิ่งบังเอิญมาเจอกันคลิปนี้คลิปแรกเลยอาจจะถูกใจกันอาจจะถูกชะตากันแต่ยังลังเลที่จะกดติดตามไว้ช่องเนี่ยไม่ต้องลังเลเลยทุกคนอย่าลืม Subscribe กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ได้แต่ต้องไม่บูลลี่นะครับ สวัสดีครับ มนุษย์เลื่อยไฟฟ้า